ตามคอนเซ็ปต์นั้นเลย ไม่ได้สวยแค่รูปจูบต้องหอมครับ ไฟ Mustang พร้อม blue eye สเต็ปไฟเลี้ยววิ่ง คือ full step ของการทำไฟหน้า Mustang แล้วนะครับ 178,000 นิด ๆ หักส่วนลดไปแล้วก็ลูกค้าจ่ายเพิ่มแค่ 70,000 กว่าบาทเอง
สอง
ฟอร์ดนาราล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 าฟอร์ดนาราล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 าชอบที่ฟอร์ดนารา สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับ วันนี้อันจะพามาดูเจ้า 2 คันนี้ เจออันที่ไรก็จะมีชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ทุกที แนะนำคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้คือ Ford Everest Titanium Plus ขับ 4 ตัวท็อปสุดของเจ้า Everest เลย ส่วนด้านซ้ายของอันก็คือ Ranger Wildtrak เครื่อง 2.0 เป็นตัวขับ 2 ทั้ง 2 คันจัด full set full step ตามคอนเซ็ปต์นั้นเลย ไม่ได้สวยแค่รูปจูบต้องหอมครับ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันดีกว่าครับว่าเจ้าตัวนี้ใส่อะไรลงไปบ้าง เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ ไฟ Mustang พร้อม blue eye สเต็ปไฟเลี้ยววิ่ง คือ full step ของการทำไฟหน้า Mustang แล้วนะครับ ด้านหน้าก็เป็นกระจังหน้า Ford Raptor พร้อมไฟ LED 3 จุดแล้วก็ไฟตัว C ด้านล่าง เป็นชุดของ Wide Body ทั้งหมดเลย อันนี้ชุดเซ็ตของเขาเลยนะครับเซ็นเซอร์เจาะให้เต็มเหมือนเดิม ใช้งานได้จริงปกติ แล้วก็สกู๊ปด้านบนเป็นสกู๊ปฟิต ปกติจะเป็นแรดแต่ลูกค้า request อยากได้เป็นม้าเป็นม้าให้โอเค ชุดโป่งข้างเป็นชุด wide body ทั้งหมดเลยนะครับ wide body Raptor ทั้งหมดเลย สติกเกอร์ข้างเป็นตามแบบลูกค้า request มาลูกค้าอยากได้แบบไม่เยอะไปไม่น้อยไปประมาณนี้ แบบสติกเกอร์เรามีเลือกเยอะแยะไปหมดเลย พร้อมบันไดข้างของ Hamer ปกติคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงิน จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แต่ลูกค้า request อยากได้สีดำที่ไม่เหมือนคนอื่น ก็เลย request เป็นดำซาตินมาให้ สังเกตง่ายๆดำซาติน พอโดนแสงแดดจะวิบวับวิบวับมี metallic ในตัวครับ ใส่เบ้ารองให้พวกกันรอย แล้วหลังคาติดมาให้จากโรงงานอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นรุ่น Wildtrak ยางแม็กขอบ 20 นะครับ เป็น Marvel Boba แม็กตัวนอกนะครับ แพงแล้วก็รัดด้วยยางโตโยเป็น RT ตัวนี้รับประกันดังน้อยนิดนึง แต่ดอกมันใหญ่มันยังไงก็ดังอยู่แล้วครับ แต่มันจะเงียบกว่ายางที่ไม่มียี่ห้อทั่วไป เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับว่าข้างหลังนี่ใส่อะไรลงไปบ้าง ไฟท้ายเป็นไฟท้ายตัว C ทรงเมกาอยู่แล้วครับ ไฟถอยไฟเลี้ยวมีให้หมด ที่สำคัญเป็น LED ไม่ร้อนเหมือนหลอดทั่วไปแน่นอน เพราะฉะนั้นโคมจะอยู่กับเราได้ยาวนาน ฝาครอบท้ายกระบะก็เป็นทรงเมกา เจ้ากันชนท้ายของแบรนด์ All Runner ครับ มีหูลากจูง มีหูแดงไว้ดึงช่วยดึงคนได้ แล้วก็ที่สำคัญไฟท้ายสว่างมาก ไฟถอย เวลาถอยเนี่ยเห็นชัดมากเลยครับอ๋อลืมบอกไปตัวนี้เป็น roller shutter นะครับติดตั้งมาจาก Ford เลย เปิดปิดได้ทั้งหมด 3 จุด ที่กุญแจรีโมท ที่กระบะท้ายแล้วก็คอนโซลด้านหน้า ต่อไปเรามาดูช่วงล่างนะครับ เจ้า Ford Ranger คันนี้ผมทำการยก 2 นิ้ว พร้อมอัปเกรดโช้คทั้งหมด 4 ต้นด้วยยี่ห้อ Profender เหมือนเดิม แต่เป็นรถเป็นซีรีส์ที่ท็อปสุดของ Profender เลยคือ OEM 2.5 Bypass ลอง search ดูได้นะครับว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Profender แล้ว แล้วก็เสริมปีกนกให้เรียบร้อยแล้วครับ คันนี้ว่าจะเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวอันจะพาไปดูเจ้า Everest อีกคันหนึ่งจะเต็มไม่แพ้กัน ไปดูกันเลยครับ คันนี้เจ้า Everest Titanium 4x4 เป็นรุ่นท็อปสุดของ Everest แล้วครับ ทั้งคันเนี่ย อันทำอะไรไปบ้าง step แรกครับ ไฟ Mustang เหมือนกับคันตะกี้เลย full step เหมือนกันเลย แต่คันนี้จะแตกต่างกับไฟของ Ranger Wildtrak คันตะกี้ก็คือตรงนี้จะเป็นสีแดง ส่วนคันนู้นจะเป็นสีน้ำเงินครับ ลูกค้าเลือกได้เลยว่าต้องการสีไหน request มาได้เลยนะครับ ด้านหน้าก็ กระจังหน้า Raptor นะครับ พร้อมชุด wide body ใช่โป่งข้างรับกันหมดเลย ล้อเหมือนเดิมครับ เป็นล้อทรงเมกา offside -24 ครับ รัดด้วยยางโตโยเหมือนเดิม เพราะอันมันมั่นใจแบรนด์เนี้ยแบรนด์โตโยเพราะว่าลองเองแล้วว่ามันปลอดภัยสุด บันไดข้างของ TWC ลูกค้า request มาอยากได้บันไดเหล็ก ไม่เยอะไปไม่น้อยไปก็ประมาณนี้แหละครับกำลังสวย มีการลื่นให้นิดนึง ไม่ต้องกลัวว่าจะลื่นโป่งหลัง wide body เหมือนกันครับ เพื่อรับกับชุดหน้าให้มันเป็นเซตเดียวกัน ส่วนด้านหลังก็มีคาดท้ายไฟ คาดท้ายไฟตัวนี้อาจจะต่อแค่2 step ก็คือเบรกมันจะเป็นสีแดง ถอยมันจะเป็นสี LED จะไม่ติดตลอดเวลา เดี๋ยวจะแยง มันจะแยงตาคนใช้ถนน เรา safety ด้วยเผื่อเดี๋ยวเขาจะมาว่าเราได้เนาะช่วงล่างยก 2 นิ้วเหมือนเดิมครับโช้ค Profender พร้อมปีกนกบน Profender ก็เป็น monotube 2.0 เอเวอเรสต์อัปเกรดแค่นี้ก็นุ่มแล้วสำหรับลูกค้าที่สงสัยว่าแต่งแบบนี้ประกันยังอยู่ไหมยังอยู่นะครับ เราเปลี่ยนโช้คประกันส่วนโช้คก็ขาดไป แต่เราก็มีส่วนประกันของ Profender เข้ามาทดแทนให้ซึ่งลูกค้าสบายใจได้เลย อย่างปีกนกเปลี่ยนก็ขาดเฉพาะปีกนกล้อเปลี่ยนก็ขาดเฉพาะล้อ ปกติครับ ส่วนระบบไฟหน้าเราไม่ได้ตัดต่อสายไฟแม้แต่เส้นเดียวลูกค้าสบายใจได้ครับ warranty ยังอยู่ครบนะครับสำหรับโปรโมชั่นทั้ง 2 คันนี้ลูกค้าซื้อสดทั้งคู่อันให้ส่วนลดไปเลย 100,000 บาททั้งคู่ครับคันละ 100,000 บาทนะครับ ส่วนงบเจ้า Ranger Wildtrak ตัวนี้ที่อันอัพเกรดไปทั้งหมดเนี่ยอันใช้ไปทั้งหมด 282,000 บาท ลูกค้าได้ไป 100,000 หักลบก็จ่ายชุดแต่งอันนี้ประมาณแสนกว่าบาท ส่วนเจ้า Everest ใช้ไป 178,000 นิดๆหักส่วนลดไปแล้วก็ลูกค้าจ่ายเพิ่มแค่ 70,000 กว่าบาทเองคุ้มมากๆเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากทราบโปรโมชั่นดีๆ รายละเอียดการออกรถ อัปเกรดรถก็ walk in เข้ามาที่ฟอร์ดนาราได้เลย หรือไม่สะดวกมา search Facebook เลยเลยครับฟอร์ดนารากรุงเทพมีน้องแอดมินตอบตลอดเวลาสำหรับคลิปนี้อันขอตัวลาไปก่อน ส่วนคลิปต่อไปฝากกดติดตามชมด้วยครับว่าอันจะเอารถรุ่นไหนมาให้ลูกค้าดูอีก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฟอร์ดนาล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 าฟอร์ดนาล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 า